วัสดีครับ อยู่กับ Nutthawat channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ให้อาหารเต่านะครับ เต่านี้ชื่อว่าเต่าซูกาต้านะครับ ที่เนี้ย
โลโก้
เต่าที่นี้นะครับ อายุประมาณ ห้าปีได้นะครับ ห้าปีได้นะครับเขาชอบกินพวกผักบุ้งผักอะไรนะครับแต่วันนี้จะพาเด็กๆพาพี่คินกับน้องเชอบัวนะครับ มาให้อาหารเต่ากันนะครับ พี่คินสวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับให้หน่อยครับสวัสดีครับน้องเชอบัวสวัสดีค่ะหรือยังคะสวัสดีค่ะให้หน่อยแล้วสวัสดีค่ะ ค่ะโอเค นะครับจะพาให้อาหารเต่ากันนะครับวันนี้
หนึ่งให้ด้วย
มาเข้ามาทางนี้ลูกมา
ไม่พอดีอ่ะ
อันนี้มาเข้ามานี่อันนี้โอเคมาขาจับโอเคมา
ด้วย
น้องจ๋าด้วยมา โอเคมาเลยกันเลยมาทางนี้เดินมาทางนี้ลูก มามาทางนี้เดินมาทางนี้ลูก โอเคเดินกันเข้ามาเลย นี่อ่ะ ให้อาหารเต่าตรงนี้เทลงไป เราไม่กัดลูกเนี่ยอาหารเต่านี่เขามองไม่เห็นหรอกนี่อาหารตรงนี้ลูกอันนี้ นี่อาหารเม็ดอาหารนี้
เต็มไปเลย
นี่ไงอาหาร
เอากินไหม
เต่ากินไหม กินเต่ากินอาหารไหมลูก
กิน
กินกินเยอะเลยโอเค โอเคนะครับ ตัวนี้มันชิดกันเกินไปเราต้องจับยกมาอย่างนี้นะฮะ ยกมาโอเค กินด้วยกันเลย มานั่งนั่งดูตรงนี้ได้นะคะ นั่งดูเต่ากินอาหารนี้ได้นะคะ โอเคครับ
บนั่งอ่ะ
บัวนั่งบัวนั่งตรงนี้ได้ไหมคะนั่งด้วยกันก็ได้ค่ะมานั่งด้วยกันกับพี่คินได้นะลูกมาหรือน้องเชบัวนั่งนี้ก็ได้นี่ไงโต๊ะคุณยายตั้งมาให้ตรงนี้ มา โอเคค่ะโอเคค่ะ บัวตรงนี้ได้ค่ะ โอเค
ตัวตัวน้อยไม่กิน
เต่าตัวน้อยอ๋อมีเต่าตัวน้อยด้วยทำมีเต่าตัวน้อยลูก นี่ไงเขามีเต่าตัวน้อยด้วย เต่าตัวน้อยแบ่งกินตรงนี้ โอเค เต่าตัวน้อยมองเห็นหรือเปล่า
เจ้ามู จ้าจ้า
จ๋า พี่กินพี่กินเลี้ยงเต่าให้ตาหน่อยนะครับ ดูแลพี่กินดูแลเต่าให้หน่อยนะ โอเคตอนนี้เต่าอยู่กับพี่คินนะ ให้พี่คินช่วยดูแลเต่าให้พี่คินพี่คินเลี้ยงเต่า น้องก็จะเป็นผู้ช่วยใช่ไหมน้องเป็นผู้ช่วยเลี้ยงเต่านะคะ
โอเค
โอเคไหมคะโอเคเยี่ยมเยี่ยมยกมือโอเคค่ะ เยี่ยมค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อไก่
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อใหญ่
ชื่อใหญ่อ๋อชื่อเต่าตัวใหญ่ใช่ไหม
ชื่อไก่
อ๋อเต่าตัวใหญ่ตัวนี้
ตาตัวใหญ่
เต่าตัวน้อย
ตาตัวน้อยตาตัวน้อย ตาโนโนไม่กินข้าว
ตัวน้อยสงสัยอิ่มแล้วลูกเมื่อวานได้กินอาหารเยอะกินผักบุ้งเยอะเลยเมื่อวาน ที่น้องกับพี่คินมาให้ใช่ไหมเมื่อวานนะ
แม่ส่งให้
มันแม่ส่งให้ ถามเต่าที่อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
แต่แต่อร่อยไหมคะ เต่าอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อาหารเต่าก็จะเป็น อาหารประเภทเม็ดนะครับ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งก็กินนะครับกินดีมาก นี่เลย ว้าว เย้สุดยอดเลยเยี่ยม
อร่อยไหมเต่า
อร่อยไหมเต่า
อร่อยติดกัน
อร่อยไหมเต่า ถามเต่าอร่อยไหมเต่า